กินอาหารแซ่บๆเผ็ดๆมาหลายวันแล้วเดี๋ยวเรามาทำเมนูขนมหวานล้างปากล้างคอกันดีกว่าค่ะวันนี้เนี่ยสาวหลาจะพาทุกคนมาทำสาคูแกงบวดฟักทองนะคะเมนูนี้มีใครเคยกินบ้างหรือเปล่าคะ
เมนูนี้
ที่บ้านจะทำบ่อยมากๆเพราะว่าเป็นเมนูขนมหวานที่ทำง่ายค่ะขั้นตอนและวัตถุดิบในการทำนะคะสาวหลาแปะเอาไว้ให้ในคลิปแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำพร้อมๆกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะนำฟักทองทั้งหมดห้าร้อยกรัมเราจะนำฟักทองเนี่ยเอามาปอกเปลือกนะคะเสร็จแล้วเราก็จะหั่นเป็นชิ้นพอดีค่ะเราจะนำฟักทองไปแช่ไว้กับน้ำปูนใสครึ่งชั่วโมงนะคะในส่วนของน้ำปูนใสใช้น้ำเปล่าหนึ่งลิตรผสมกับปูนใส
เรา
หนึ่งถึงสอง ช้อนแกงนะคะตอนนี้จะช่วยให้ฟักทองของเราเวลาเอาไปทำแกงบวดเนี่ยฟักทองจะได้ไม่เละนะคะขั้นตอนต่อไปตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไปพอประมาณหลังจากนั้นให้หม้อของเราเดือดนะคะพอหม้อเดือดใส่สาคูลงไปประมาณสองร้อยกรัมตอนแรกก็หมั่นกวนบ่อยๆนะคะเพื่อไม่ให้สาคูของเราติดก้นหม้อและไม่ให้จับกันเป็นก้อนนะคะกวนไปได้สักพักสาคูของเราเริ่มสุกแล้วสังเกตก็จะเป็นตากบใสๆแบบนี้นะคะก็ถือว่าได้ที่แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะปิดแก๊สนะคะปิดฝาเอาไว้อบเอาไว้จนกว่าเม็ดสาคูของเราจะสุกทั่วถึงกันนะคะจากนั้นก็นำสาคูที่เราต้มเอาไว้นะคะเอาไปล้างน้ำเปล่าล้างเมือกของเขาออกให้หมดเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักเอาไว้ในชามก่อนค่ะทำเมนูขนมหวานที่มีส่วนผสมของเม็ดสาคูแบบนี้นะคะต้องต้มให้เขาสุกนะคะหลังจากนั้นก็ล้างเมือกของเขาทิ้งให้หมดเลยค่ะล้างให้เกลี้ยงเลยเวลาเอาไปทำขนมหวานเขาจะได้ไม่อืดทีหลังนะคะระหว่างที่เรากวนสาคูจนสุกแล้วฟักทองของเราที่แช่ไว้กับน้ำปูนใสก็ได้ที่แล้วค่ะเราจะนำฟักทองในส่วนนี้เอาไปล้างน้ำเปล่าสักสองรอบเสร็จแล้วก็มาเทใส่หม้อใช้ไฟกลางในการต้มฟักทองกับหัวกะทิห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะเสร็จแล้วก็ให้ทุกคนใส่ใบเตยสองใบหั่นเป็นท่อนน้ำกะทิของเราจะได้มีกลิ่นหอมหลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปสามร้อยกรัมนะคะส่วนความหวานก็เพิ่มรสได้ตามชอบใส่เกลือป่นลงไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาคนทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะตอนนี้เราจะต้มฟักทองด้วยไฟกลางนะคะต้มไปเรื่อยๆจนกว่าฟักทองของเราเนี่ยจะเริ่มสุกนะคะสังเกตง่ายๆสีฟักทองของเราก็จะใสขึ้นประมาณนี้ก็แสดงว่าเริ่มสุกแล้วค่ะฟักทองของเราสุกนะคะเราก็จะใส่เม็ดสาคูที่เราต้มเอาไว้ก่อนหน้านี้ใส่ลงไปในหม้อพอทุกคนใส่แล้วก็คนด้วยนะคะเพื่อไม่ให้สาคูของเราเนี่ยจับกันเป็นก้อนก็ขั้นตอนนี้สาวหลาก็ยังไม่ได้ปิดแก๊สนะคะยังคงเปิดไฟอยู่พอใส่สาคูลงไปแล้วก็จะต้มต่อไปอีก
ตอน เสร็จแล้ว ขั้น เรา เราทำ ในระหว่าง เราจะใช้ ขั้น พอ
สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะเพื่อให้ทุกอย่างเข้ากันดีและมั่นใจว่าฟักทองของเราสุกแล้วนะคะฟักทองของเราสุกสาคูของเราดูดน้ำกะทิเต็มที่นะคะพอเขาเย็นตัวเขาจะได้ไม่อืดหลังจากนั้นก็ให้ทุกคนปิดแก๊สและก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะไว้ให้เขาคลายความร้อนตักลงชามแล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยนะคะเมนูนี้จะกินอุ่นๆหรือว่าเอาไปแช่เย็นก็อร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่ชื่นชอบเมนูขนมหวานก็อย่าลืมเมนูดีๆอย่างเช่นแกงบวดฟักทองใส่สาคูนะคะลองเอาไปทำดูค่ะ
พอ พักเอาไว้ และสำหรับ